สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้หนุ่มกุ้งอร่อย Channel มาทำเมนูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวครับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่เลยครับ ถั่วฝักยาวหั่นสัก 2-3 เซน แล้วก็สามชั้นของเราครับใหม่ๆเลย นี่ฮะน้ำตาลปี๊บครับประมาณ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ นี่แหละฮะวัตถุดิบเครื่องปรุงของเราก็มีประมาณนี้นะครับเราไปทำกันเลยครับสำหรับเมนูนี้ครับ เริ่มต้นกันที่เปิดไฟตั้งน้ำไว้แบบนี้ครับ ใส่เกลือลงไปสักประมาณ 1 ช้อนครับ เปิดไฟแรงสุดนะครับตอนนี้ครับ คนละลายเกลือให้ละลายไปกับน้ำแบบนี้ และรอน้ำเดือดครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่ถั่วฝักยาวของเราลงไป นี่นะครับ จะเริ่มเขียวแล้วฮะเห็นไหมฮะการทำแบบนี้ทำให้ถั่วฝักยาวของเรานั้นกรอบนานแล้วก็เขียวด้วย ปิดฝาไว้สักประมาณครึ่งนาทีครับพอครบแล้วเปิดฝาครับ เห็นไหมฮะถั่วฝักยาวของเราก็เขียวสดแบบนี้เลยนะครับ เขียวทนเขียวนานเลยนะฮะแล้วก็กรอบด้วยนะครับ วิธีการทำก็คือพอได้แบบนี้แล้วครับนำขึ้นมาก่อนเลยครับการทำถั่วฝักยาวแบบนี้จะได้ถั่วฝักยาวที่เขียวตลอดเวลานะครับ แล้วก็กรอบด้วยนะครับ เรานำความสุกของเขาเนี่ยนะฮะที่เรา ต้มสุกแบบนี้นะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ นั่นแหละฮะแล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้ เพื่อไปน็อกน้ำเย็นแบบนี้ครับ การน็อกน้ำเย็นเพื่อคงความ กรอบของเขาไว้ คงความสุกความเขียวของเขาไว้ครับ เอาละครับ ไปเตรียม เครื่องกันต่อครับ ลำดับแรกเปิดไฟไว้ปานกลางนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง รอให้น้ำมันร้อนพอประมาณครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ เอาละฮะนำมารวนกับน้ำมัน เพื่อให้ พริกแกงของเรานั้น เกิดแตกมันเกิดความร้อน หอมขึ้นมาครับ ผัดให้หอมนะฮะ ผัดให้หอมกันเลยครับ คือผัดจนแห้งๆนะครับ พอแห้งแล้วก็เราเติมน้ำได้ครับน้ำสะอาดครับ นี่นะฮะเติมแบบนี้ เคี่ยวไปแบบนี้ไปได้เรื่อยๆครับ เคี่ยวให้พริกแกงของเราแตกมันนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะฮะพอร้อนเต็มที่แล้ว เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนตามมาด้วยน้ำปลา เติมสัก2ช้อนครับจะได้ความหวานตัดด้วยความเค็มด้วยนะครับ นี่ฮะ2ช้อนพอครับ คนให้เข้ากันเลยนะฮะในไฟที่ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ คนคนคนไปแบบนี้เติมน้ำได้เรื่อยๆครับ ถ้ารู้สึกว่าแห้งนะฮะแล้วก็เคี่ยวให้เดือดแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือการปรุงครับ ปรุงพริกแกงของเราครับเดี๋ยวขอชิมดูก่อน ว่ารสชาติได้หรือยัง โอเคครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ ใครชอบแบบไหนก็ เติมตามใจชอบได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการปรุงแต่หนุ่มกุ้งชอบประมาณ เค็มแล้วก็ตัดด้วยหวานแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับนำหมูสามชั้นของเราครับ ลงไป ผัดให้เข้ากันกับ เครื่องพริกแกงของเราครับ เติมด้วยน้ำเปล่าได้นะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อไปครับ เคี่ยวต่อไปให้เข้าเนื้อในของสามชั้นกันเลยนะครับ เคี่ยวต่อไปให้งวดเข้าหรือว่าแห้งลงไปสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับเมื่อได้ที่แล้ว ใส่ถั่วฝักยาวที่เราน็อกน้ำเย็นไว้นะครับลงไปครับ คนไปสักแป๊บหนึ่งครับ นะครับเติมใบมะกรูดลงไปแบบนี้ครับ ก็ผัดให้เข้ากัน นี่นะครับ ความหอมขึ้นมาทันทีเลยฮะตอนนี้ครับ เรียกว่าเมนูนี้ทำกินแบบง่ายๆครับ เสิร์ฟขึ้นมาใส่จานเลยครับ ร้อนน่ากินครับ เรียกว่าเข้าเนื้อกันเลยนะตอนนี้นะ โอเคได้แล้วครับ อาหารมื้อนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่คือ เมนู สามชั้นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวครับ นำเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแบบนี้ครับ ข้าวสวยร้อนๆมาเลยครับ ตอนนี้ครับ เคยไปกินแต่ข้าวแกงที่เวลาเราไปสั่งครับ หนุ่มกุ้งนี่ชอบมากเลยครับ นี่ก็คือเลือกเป็นอันดับแรกเลยนะ เวลาจะกินข้าวแกงเนี่ยนะฮะ สำหรับเมนูนี้ ไปลองทำกินกันดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับ โอเคครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ